จากสถานการณ์ตอนนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าโควิด สิบเก้า กำลังระบาดเนาะ ทางการแพทย์เนี่ยออกมาพูดกันเยอะมากว่าสบู่เนี่ยฆ่าไวรัสได้เหมือนกัน ทีนี้วันนี้เนี่ยเจนก็จะมาพูดถึงหลักการทำงานนะคะ ว่าทำไมเนี่ยสบู่ถึงสามารถฆ่าไวรัสได้ ก่อนที่เรานะคะจะมาทำความเข้าใจว่าสบู่ฆ่าไวรัสได้ยังไง เราต้องหาคำตอบในสองคำถามนี้ก่อนนะคะ คำถามแรกไวรัสคืออะไร กับคำถามที่สองนะคะ สบู่มีโมเลกุลอะไรบ้าง เมื่อเราไขข้อสงสัยสองคำถามนี้ได้แล้วเนี่ย เราถึงจะไปเข้าสู่คำถามต่อไปก็คือสบู่ฆ่าไวรัสได้ยังไง คำถามแรกนะคะ ไวรัสคืออะไร ไวรัสเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะคะเรียกได้ว่าเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้นะ และสาเหตุที่พวกมันเนี่ยพยายามที่จะเข้าสู่ร่างกายของพวกเรานั่นเป็นเพราะว่ามันไม่สามารถอยู่เป็นอิสระได้ด้วยตัวเองได้นะคะ มันก็เลยพยายามที่จะเข้าสู่เซลล์ของพวกเราอย่างเช่นเซลล์มนุษย์ เซลล์สัตว์อะไรแบบนี้นะคะ โดยถ้าไวรัสอยู่นอกเซลล์เนี่ย อย่างเช่นมันไม่ได้เข้าสู่เซลล์ของพวกเราเนี่ย มันจะไม่สามารถมีชีวิตและไม่แม้กระทั่งเพิ่มจำนวนได้นั่นเอง เข้าสู่คำถามต่อไปนะคะ คำถามที่สอง สบู่มีโมเลกุลอะไรบ้าง โดยโมเลกุลของมันเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือส่วนแรกเนี่ยส่วนหัวนะคะ หรือที่เรียกว่า hydrophilic head กับส่วนที่สองนะคะ เป็นส่วนหาง หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า hydrophobic tail ส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนที่ไม่ชอบน้ำแต่ส่วนหัวจะเป็นส่วนที่ชอบน้ำเนาะ โดยหลักการทำงานของมันนะคะ ก็คือการที่ส่วนหางจะไปจับกับไขมันตรงเยื่อหุ้มของไวรัสนะคะ ซึ่งไขมันเนี่ยมันก็เป็นไขมันที่ไม่ชอบน้ำเหมือนกัน มาท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไขมันนะคะก็จะถูกแบ่งออกไปทำให้เยื่อหุ้มของไวรัสนะคะถูกทำลายทำให้พวกมันไม่สามารถคงอยู่รอดได้ และนี่นะคะก็เป็นหลักการทำงานของสบู่นะคะ ที่เจนพยายามจะอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆนะคะ ว่าทำไมสบู่ถึงสามารถฆ่าโคโรนาไวรัสได้